ได้บ่ครู
โอ้ หมานขนาดครับอาจารย์ มีแต่ไข่ตึง
เอาเคียดให้ผู้ใดจังไปหาตีให้นี่
โอ้ย แนวมันได้ครับอาจารย์นี่
โอ้ติ
เห็นบ่ครับอาจารย์ หมูไข่ขาวๆ หล่นปุ๊บปุ๊บลง พี่น้องเอ้ย แซ่บคัก
เอาลงมาเบิ่ง เอาลงมาเบิ่งบาดนี่
เดี๋ยว ไข่มันยังบ่เบิดครับ
โอ้ ยังอยู่ตินี่
โอ้ ยังอยู่หลาย
โอ้ย มดกัดฮอดตากล้องบาดนี่
โอ้โห
พี่น้องครับ เบิ่งเทคนิคการเคาะเด้อ เคาะเอาไข่มดต้องตีคันสาวเด้ ตีไม้แหย่เด้ อันเพิ่นเอาแป้งใส่ยามใดล่ะครูบัดนี้
บ่เอาใส่เด้อครับ เอาใส่ เอ้า ตายครับอาจารย์
ติ
บ่ควรเฮ็ด บ่ควรเฮ็ด
โอ้ แสดงว่าเฮาบ่ต้องเอาแป้งใส่
ครับ
ได้ของสะอาดแล้วได้ปล่อยแม่มันพร้อม
แม่นครับ แล้วมันก็สิมีไข่เฮากินเกือบตลอดฤดูกาลแบบนี้ครับอาจารย์
พี่น้องครับ เอาเป็นตัวอย่างเด้อ ผู้ใดพากันเอาแป้งไปใส่ว่าให้แม่มันหนี เป็นการทำลายครับ
เฮาวางใส่ถาดใส่หยังไว้ มันก็สิหนีไปเองครับอาจารย์
นั่น
นี่ครับ หลายคักครับ โอ้ย
พุ้นน่ะ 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 โอ้ย กำลังสิเป็นแม่เป้งแล้วเด้นะ หาลังโตนี่
แม่น
หาลังโตเป็นแล้ว เด้อเป้ง เด้อเป้ง เด้อเป้ง
ครับอาจารย์ อาหารจานเด็ด
เอ้ย
มีเงินก็ซื้อบ่ได้
พุ้น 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 พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ ของแซ่บ ของแซ่บอีสาน อาหารชั้นสูงไม่มีขายในภัตตาคาร กันยังวะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาของครูสมยศครับ พุ้นน่ะ นี่คือวิธีการที่ครูเพิ่นเอาวางไว้ในถาดแล้วแม่มันก็สิไต่ออกไป พี่น้องบ่ต้องใส่แป้งเด้อ แป้งอันตรายหลาย ขนาดแป้งกินได้แท้ๆก็ยังขึ้นเชื้อราขึ้นหยังไปนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาเอาวางไว้จังซี่แล้วแม่มันสิหนี เขาก็สิไปเฮ็ดฮังใหม่ เฮาก็สิได้กินฮังต่อๆไป พี่น้องไปเบิ่ง EP นี้กับครูสมยศเด้อ น้ำยามสิไปลงฝากพี่ฝากน้องให้เห็นว่าของแซ่บอีสานเฮาเฮ็ดได้หลายๆอย่าง เห็นบ่แม่สาวสั้นๆนี่นี่ แม่สาวแหย่ไข่มดแดงสั้นๆนี่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ ต้นหวดข่าแน่ ต้นยางแน่ ขึ้นหมดครับพี่น้องครับ ต้นหมากม่วงจังซี่นะฮะ พุ้นน่ะ โอ้ย ครูกำลังยืน โอ้ย มดกัดฮอดตากล้องบัดนี่ เพิ่นบ่เลือก เดี๋ยวมาพ้อกับน้ำยามกับครูสมยศใน EP ต่อไปครับ